สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจักรการ สังวัตถุ เลขที่สิบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษกร วงศ์ไพเราะ อยู่ชั้น ปวช สองทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยฉัตร หัตถภู เลขที่ ยี่สิบห้า ปวช สองทับหนึ่ง แผนกวิชาการบัญชี วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตั๋วเงินค่ะ ความหมายของตั๋วเงิน ตั๋วเงินในทางบัญชีหมายถึงเอกสารหลักฐานที่แสดงถึงการเป็นหนี้ระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ ตั๋วเงินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยเก้าสิบแปด บัญญัติว่า อันว่าตั๋วเงินตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายนี้มีสามประเภท ประเภทหนึ่ง ตั๋วแลกเงิน ประเภทหนึ่ง ตั๋วสัญญาใช้เงิน ประเภทหนึ่ง คือเช็ค จากความหมายดังกล่าวพอจะสรุปลักษณะของตั๋วเงินได้ดังนี้ หนึ่ง เป็นสัญญาอย่างหนึ่งใช้โดยใช้กฎหมายเกี่ยวกับการทำนิติกรรมต่างๆมาใช้บังคับ โดยอนุโลมยกเว้นบางรายการที่มีกฎหมายเกี่ยวกับตั๋วเงินบัญญัติไว้โดยเฉพาะ สอง เป็นหนังสือตราสารซึ่งจะต้องมีข้อความหรือรายการที่กฎหมายกำหนดไว้ครบถ้วนจึงจะสมบูรณ์ สาม สามารถโอนเปลี่ยนมือได้ด้วยการส่งมอบหรือการสลักหลังโดยไม่ต้องมีการบอกกล่าวเกี่ยวกับการโอนตั๋วเงินนี้แก่ลูกหนี้แต่อย่างใด สี่ มีวัตถุแห่งหนี้เป็นเงินตราคือเงินเท่านั้นจะเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นไม่ได้ วัตถุแห่งนี้หมายถึงข้อตกลงที่ลูกหนี้จะต้องปฏิบัติต่อเจ้าหนี้เกี่ยวกับการชำระหนี้
ประเภทของตั๋วเงิน ตั๋วเงินมีสามประเภท หนึ่ง ตั๋วแลกเงิน สอง ตั๋วสัญญาใช้เงิน สาม เช็ค ตั๋วแลกเงิน ตั๋วแลกเงินคือ หนังสือสารซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้จ่ายเงิน ให้ใช้เงินแก่บุคคลอีกบุคคลหนึ่ง หรือตามคำสั่งของบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงิน คือหนังสือตราสารเรียกว่าผู้ออกตั๋วให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินจำนวนหนึ่งให้แก่อีกบุคคลหนึ่ง หรือใช้ให้ตามคำสั่งของบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง เรียกว่าผู้รับเงิน สาม เช็ค คือหนังสือตราสารซึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งธนาคารให้ใช้เงิน เมื่อทวงถามให้แก่บุคคลอีกบุคคลหนึ่ง หรือผู้รับ
การคำนวณมูลค่าเมื่อครบกำหนดของตั๋วเงิน จะคำนวณวิธีแบ่งการคำนวณเป็นสองกรณีคือ หนึ่ง มูลค่าเมื่อครบกำหนดของตั๋วชนิดเงินมีดอกเบี้ย และ สอง มูลค่าเมื่อครบกำหนดของตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ยค่ะ
너는 말야 He's the one that's living in my system, baby. Oh my, oh my god, 예상했어 난 I was really hoping that he will come through. Oh my, oh my god, 단 너뿐이야. Asking up.